น้ำมัน อันนี้น้ำพริกแกง ที่เราปั่นได้ นะผัดให้หอมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่หมูนะคะ ผัดพริกขิงผักบุ้งนะคะ เราก็มีผักบุ้งล้างเกลือเตรียมล้าง น้ำเปล่าใส่กระชอนไว้นะคะ หมูหั่นล้างสะอาด เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำตาลนะคะ กับน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปใส่เครื่องแกงแล้วนะ นี่เครื่องแกงที่ผัดหอมแล้วเราใส่ ใส่หมูลงไป ผัดให้หมูสุก เครื่องแกงเข้าเนื้อหมู นะคะ เดี๋ยวหมูสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็เอา เครื่องปรุงน้ำปลากับน้ำตาลมาใส่ พริกไทยป่นนิดหน่อย เพราะตอนปั่นเมื่อกี้ไม่ได้ใส่พริกไทยเป๊ะ ไม่ได้ใส่พริกไทยเม็ด ใส่หมูก็เร่งไฟหน่อย เมื่อกี้เบาไฟไว้ ใส่พริกไทยลงไปหน่อย เพราะว่าตอนปั่นไม่ได้ใส่พริกไทยเม็ดตำแล้วก็มาใส่พริกไทยป่นเอา ใส่น้ำตาลนะคะนี่ นะคะ แล้วก็ น้ำปลาที่บอก ผัดให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อหมูไปนะคะ เครื่องปรุงละลายเข้าเนื้อหมูนะคะ ตอนนี้เราใส่ ผักบุ้งนะ แล้วก็คนให้ทั่ว เขาเรียกว่าคน คนให้เข้าเนื้อ คนให้ผักบุ้งเข้าเนื้อกับน้ำแกงอะค่ะ ใส่น้ำช่วยนิดหน่อย จากน้ำล้างครก ภาษาโบราณเรียกน้ำล้างครกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นที่มูลิเน็กที่เราปั่น เอาน้ำมาช่วยไม่ให้มันไหม้ เอาน้ำช่วย สิ่งที่ขาดไม่ได้ของพริกขิงผักบุ้ง นะคะ คือใบมะกรูดฉีก นะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีก ก็ปิดไฟเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการผักให้นิ่มกว่านี้เราก็ ทำไปตามที่เราต้องการให้หนักนิ่ม ถ้าใครชอบผักมีไว้เคี้ยวกรอบหน่อยก็ตามนี้ นะคะ อันนี้แล้วแต่ตามชอบเลย สต็อปนะคะ